เฮ้ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
คุณเดินยังไงของคุณเนี่ยทำไมไม่ดูทาง
นี่คุณ ขี่ยังไงเนี่ย ดูรถผมสิ
นี่คุณ ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้ฉันขับหลบคนอะ
นี่คุณ ดูรถผมสิ มีรอยขูดแล้วนะ คุณจะรับผิดชอบยังไง จ่ายค่าเสียหายมาให้ผม2,000เดี๋ยวผมไปซ่อมเอง เรื่องมันจะได้จบๆไป
2,000เลยเหรอคะ ฉันว่ามันมากเกินไปนะ
ผมก็ไม่ได้ขอเยอะนะ ผมรู้ว่าคุณก็ไม่ได้ตั้งใจ
นี่คุณ
จ่ายเงินมาเถอะ2,000รีบโอนมาเลย
มา
หยุด นี่จะให้เขามาจ่ายค่าเสียหายอ่ะ นี่รถของคุณเหรอ
ใช่ อันเนี้ยรถของผม
ไหน เอากุญแจออกมาดูสิ
เมื่อกี้ผมรีบ ผมไม่ได้เอากุญแจรถมา
ยังกล้ามาแถอีก นี่คุณ ค่าเสียหายอ่ะ ไม่ต้องจ่ายหรอกนะ
คุณบ้าเปล่า ไม่ต้องมาเสือกนะเรื่องคนอื่น
นี่พวกคุณมาทำอะไรที่รถฉันเนี่ย
นี่มาอีกคนแล้วเหรอ อันนี้รถของผม
จะเป็นรถของคุณได้ยังไง ก็กุญแจรถอยู่นี่
ฝากไว้ก่อนนะมึง
สรุปเกิดอะไรขึ้นคะ
คืออย่างนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มีผู้ชายคนนึงได้มาแกล้งชนน้องเขาเพื่อให้โดนรถคุณ และผู้ชายเมื่อกี้คนนั้นน่ะ มาอ้างว่ารถของคุณเป็นรถของเขา เพื่อให้น้องคนนี้ได้จ่ายค่าเสียหาย รถของคุณก็เลยเป็นรอย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เรื่องรถไม่เป็นไรค่ะ แค่น้องเขาปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปที่พวกเราสร้างขึ้นมาในวันนี้นะคะ เพื่ออยากจะเตือนสติทุกคน อย่าเพิ่งตัดสินใจเชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนกว่าเราจะรู้ความจริง หากเราคิดอะไรไม่ออกก็ขอให้แจ้งความไว้ก่อน อย่าให้ช่องทางการทำมาหากินแก่มิจฉาชีพนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ